สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากบอกคุณมากที่สุดในตอนนี้ คือเรื่องอะไรนะคะแม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะไพ่ยานโลกในการอ่านคำทำนายในวันนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณหนึ่งใบ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณหนึ่งใบนะคะ คู่ทรัพย์ พลังงานดีนะ <laughs> พลังงานดีมากเลยด้วยซ้ำนะคะ คุณได้สัมผัสถึงคนที่เข้าอกเข้าใจคุณแล้วในตอนนี้ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร หรือคนที่อยู่ข้างๆคุณ หรือคนที่เป็น partner ในการใช้ชีวิตเพื่อน guideline หรือใครก็ได้ คุณรู้สึกว่าคุณมีเขาแล้วมันไปได้สวยอะมีเขาแล้วพากันไปสู่จุดที่ดีที่สุดได้ หรือแม้กระทั่งคุณกำลังต้องการคู่ทรัพย์คู่บุญคู่บารมีอยู่ ก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะ นี่คือพลังงานของคุณ เดี๋ยวแม่หมอจะมาขยายอีกหนึ่งใบแล้วกัน เพ่งพินิจขออีกหนึ่งใบ ขอดูพลังงานของคุณอีกหนึ่งใบ บริวาร พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ สองกรณีนะ กรณีแรกคือคนที่เจอแล้ว เจอ คนที่เป็นไกด์คนที่เป็นคนที่นำทาง คนที่เป็น partner ในการใช้ชีวิตไปด้วยกันคอยชี้แนะแนวทาง คอยสนับสนุน คอยทำให้คุณได้มีสติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าคุณได้เจอเขาแล้ว หรือบางท่านบางคนอีกกรณีหนึ่งก็คือคุณต้องการคนที่จะไปด้วยกันกับคุณ คนที่คิดเหมือนกันกับคุณ คนที่คอยห่วงใยคุณ คนที่คอยเข้าอกเข้าใจคุณ คุณกำลังตามหาคนคนนั้น และคุณก็รู้สึกได้ว่าคุณกำลังจะเจอเขาอะไรแบบนี้นะคะ มันจะเป็นสองกรณี สำหรับพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นได้ทั้งสองกรณีเลยนะคะ แล้วมาดูนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ธาตุดินสมบูรณ์ ผิดที่ผิดทาง ผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณ แล้วก็ไปไหนไม่ได้ ใต้สำรับเป็นโลก สิ่งที่แม่หมอเห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกว่าในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดเนาะ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจ อาจจะรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้เท่าที่ควร ทั้งที่ตัวเองก็เรียกได้ว่ามีกำลังนะ มี passion นะ มีรู้ว่าตัวเองเก่ง รู้ว่าตัวเองสามารถทำได้ รู้ว่าตัวเองสามารถไปต่อได้มากกว่านี้ แต่มันเหมือนจังหวะมันไม่ได้ คุณรู้สึกว่าจังหวะมันไม่ได้ และท่านเห็นอะไรรู้ไหม ทำไมจังหวะมันไม่ได้ ท่านเห็นว่า จิตของคุณน่ะ ยังไม่หลุดพ้น จิตของคุณยังไม่หลุดพ้นมันไม่ได้เป็นคำสูงนะมันไม่ได้แบบโอ้โหไม่หมอฉันก็ใช้ชีวิตปกติ แล้วจะไปหลุดพ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นจิตหลุดพ้นคือจิตที่มีอิสระ จิตหลุดพ้นคือจิตที่รู้ว่าเรามีอำนาจ ในการตัดสินใจเรามีอำนาจในการใช้ชีวิต จิตของเราตัวของเราอำนาจสูงสุดการตัดสินใจอยู่ที่ตัวเราคุณยังไม่ได้รู้สึกแบบนั้น คุณยังรู้สึกว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะยังต้องเป็นเพราะว่าสิ่งนั้นให้คุณทำเป็นเพราะว่าสิ่งนี้ให้คุณทำเป็นเพราะว่าการทำแบบนี้ถึงจะเป็นแบบนี้แบบนี้มันมีการตัดสินมันมีข้อแม้ มันมีข้อแม้ในการใช้ชีวิตของคุณอยู่ ท่านเห็นคุณกำลังใช้ข้อแม้นั้นในการดำเนินชีวิตมันจึงไม่ใช่เส้นทางของคุณคุณจึงรู้สึกทำแล้วมันไม่สุด ทำแล้วมันไม่เก็ตเท่าไหร่ทำแล้วมันดูแบบ ไม่ใช่อ่ะทำเต็มตัวทำเต็มร้อยทำทุกอย่างแต่ก็ผลที่กลับมามันไม่ได้แบบเต็มร้อยมันไม่ได้ตามที่คุณปรารถนา เพราะคุณติดอยู่ในเรื่องที่แม่หมอบอกไปนั่นแหละมาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะ คุณเก่งนะคุณมีความสามารถนะแต่เพียงแค่คุณไม่ กายภาพของคุณเนี่ยภายนอกเนี่ยเก่งมากๆเลยการ action อะไรอย่างเงี้ยคือเก่งมากๆเลย แต่ข้างในของคุณน่ะยังรู้สึกว่าการเก่งในครั้งนี้มันไม่ใช่ตัวคุณที่เก่ง คุณรู้สึกว่าไม่ใช่เป็นเพราะคุณที่เก่ง จึงทำให้คุณอึดอัด จึงทำให้คุณรู้สึกไม่มีอิสระ ในการใช้ชีวิต ทำอะไรแบบที่ตัวเองอยากทำไม่ได้เพราะเกรงใจ ว่ามีบางคนทำให้คุณเป็นแบบนี้แบบนี้มีบางสิ่งทำให้คุณเป็นแบบนี้นั่นคือความอึดอัดนั่นคือการที่คุณครอบงำจิตใจของคุณไว้อะ มันจึงไม่ใช่ที่ที่จะต้องอยู่มันไม่ใช่ความคิดที่จะต้องคิด อะไรแบบนี้ท่านเห็นตรงนั้นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะท่านไม่อยากให้คุณคิดแบบนั้น เสริมความงาม คุณงามความดี พรสวรรค์ ช่วงเวลาสำคัญ ท่านอยากให้คุณมั่นใจในตัวเอง ฐานบุญ ท่านอยากให้คุณมั่นใจในตัวเองว่าสิ่งที่คุณทำมันคือคุณงามความดีของตัวคุณไม่ใช่คุณงามความดีของสิ่งอื่นคนอื่นทำดี สร้างความดีกระทำดีเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนดี เป็นเพราะจิตข้างในของคุณมันต้องการทำดี ไม่ต้องให้เครดิตสิ่งอื่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณครูบาอาจารย์ของคุณไม่ว่าสิ่งไหนที่คุณนับถือท่านให้เครดิตคุณแต่ทำไมคุณไม่ให้เครดิตตัวเอง มันจึงอึดอัด จริงๆท่านถ้าท่านบอกได้ถ้าท่านเอ่ยได้ถ้าท่านมาหาคุณได้ถ้าท่านนั่งคุยกับคุณได้อะไรได้ท่านจะบอกฉันให้เครดิตเธอเต็มร้อย แต่ทำไมเธอไม่ให้เครดิตตัวเอง เธอยังพะวักพะวง กับการให้เครดิต ฉันอยู่หรอหรือกับการให้เครดิตสิ่งอื่น หรือสิ่งที่มันนอกจากตัวเธอเธอเกรงใจขนาดนั้นเลยเหรอ เกรงใจคนอื่นมากกว่าเกรงใจตัวเองเหรอ ดังนั้นการที่เกรงใจคนอื่นมากกว่าเกรงใจตัวเองคุณจะไม่ได้นำเอาพรสวรรค์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ของคุณน่ะท่านให้เครดิตคุณแบบทำได้เต็มที่มาใช้ได้เท่าที่ควร สิ่งที่ท่านอยากจะบอกว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญ ที่ตัวคุณน่ะจะต้องเอาพรสวรรค์น่ะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาหรืออะไรก็ตามที่เขาอยู่เคียงข้างคุณที่เขาคอยปกป้องคุณน่ะ เขาเห็นว่าคุณมีดีในเรื่องนี้เขาเห็นว่าคุณจะทำมันได้ดีในเรื่องนี้ ดังนั้นทำให้ถึงที่สุด ทำให้ถึงที่สุด จิตของคุณก็คือจิตของคุณความเก่งของคุณก็คือความเก่งของคุณ ตัวตนของคุณก็คือตัวตนของคุณ ทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่ และคุณจะถูกสนับสนุนและ support จากเบื้องบนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มที่เช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณทำหน้าที่ของคุณผิดเพี้ยนไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเบื้องบนก็ไม่สามารถที่จะสนับสนุนและเกื้อหนุนคุณได้เต็มที่ คุณอาจจะฟูมฟายคุณอาจจะมองว่าเขาไม่รักคุณอาจจะมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เห็นใจไม่รักเลยนู่นนี่นั่น ก็เพราะว่าคุณไม่ได้เห็นคุณค่าของตัวเองมากพอ นั่นคือส่วนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากจะบอก คุณเป็นคนหนึ่งที่ มีจุดประสงค์แล้วก็มีเป้าหมายที่ดีงามมากๆดังนั้นจุดประสงค์และเป้าหมายที่ดีงามเนี่ยยกเครดิตให้ตัวเองเถอะ จริงๆท่านอยากจะบอกแบบนี้ยกเครดิตให้ตัวเองเถอะท่านเห็นคุณทำมันได้เต็มร้อยเต็มที่เมื่อไหร่ท่านภูมิใจมากๆไม่เสียแรงที่ให้ลูกศิษย์คนนี้ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ใบนี้ นั่นคือสิ่งที่ท่านอยากจะบอกกับคุณ คุณจะต้องทำให้ท่านภูมิใจแบบนั้นให้เครดิตกับตัวเองแล้วทำให้เต็มที่อย่าห่วงหน้าพะวงหลัง มันมีอะไรที่คุณจะต้องทำอีกเยอะมากมาย ภารกิจหรือสิ่งที่คุณจะต้องทำบนโลกมนุษย์ใบนี้มันมากเหลือเกิน มันรอคุณอีกเยอะแยะมากมายถามว่าหนักหน่วงในการใช้ชีวิตไหมไม่หนักเลยคุณจะทำมันได้ง่ายคุณจะทำมันได้ดีเพราะมันคือพรสวรรค์ของคุณ แต่ถ้าคุณจะทำมันไม่ได้ง่ายเลยไม่ได้ดีเลยคือการที่คุณไม่มั่นใจในตัวเอง คือการที่คุณรู้สึกว่าทำสิ่งนี้เพราะ คนนี้อยู่เบื้องหลังเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องหลังให้ทำ หรืออะไรก็ได้ถ้าคุณคิดแบบนี้ผิด ผิดที่ผิดทางถ้าคุณคิดแบบนี้ผิด สิ่งที่ถูกก็คือทำดีก็คือดีฉันทำดีก็คือฉันทำดี คุณเป็น ลูกศิษย์เอก ทหารเอก หรือคนที่ได้รับหน้าที่แบบ ที่ดีเยี่ยมอ่ะ เพื่อลงมาบนโลกมนุษย์ใบนี้ก็จงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเยี่ยม เมื่อคุณลงสนามจริงแล้วเหมือนคุณนึกถึงทหาร เหมือนคุณนึกถึงทหารน่ะ เวลาคุณลงไปสนามรบอะ เวลาเจอสถานการณ์ตรงหน้าที่คุณจะต้องตัดสินใจเพราะเขารู้ว่าคุณลงสนามเนี่ยเขาให้เครดิตกับคุณเลยการตัดสินใจอยู่ที่คุณแต่คุณมัวมาพะวักพะวงมองหน้ามองหลังว่าเอ๊ะ เราต้องรอคำสั่งก่อน เราต้องรอคำสั่งก่อนถึงจะตัดสินใจได้คุณอาจจะพลาดท่าได้ ดังนั้นการที่คุณลงสนามเนี่ยคือเขาให้เครดิตกับคุณแล้ว ในการท้าทายลงมาบนโลกมนุษย์ใบนี้ ดังนั้นจงมั่นใจเครดิตของตัวเองจงมั่นใจความสามารถของตัวเองจงมั่นใจพรสวรรค์ของตัวเอง นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากจะบอกกับคุณนะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญในการสร้างตัวตนของคุณ คนที่มั่นใจในตัวเองไม่ใช่คนผิด คนที่มั่นใจตัวเองไม่ใช่คนโลภ คนที่มั่นใจตัวเองไม่ใช่คนไม่ดี คนที่มั่นใจตัวเองคือคนที่จะอยู่ได้บนโลกมนุษย์ใบนี้แบบสง่าผ่าเผย เขาจะเป็นตัวของตัวเองและเขาจะมีความสุขกับการได้เป็นมนุษย์คนคนนี้ ที่เป็นคุณเนี่ย คุณจะมีความสุขกับการได้เป็นคุณ แม่หมอเปรียบตัวอย่างแม่หมอชื่อชุลีกรแม่หมอมีหน้าที่ของแม่หมอแม่หมอรู้ว่าหน้าที่ของแม่หมอคืออะไร และแม่หมอก็ไม่เคยที่จะ รู้สึกด้อยค่าตัวเองเครดิตของแม่หมอคืออิสรภาพที่จะทำอะไรก็ได้ แต่แม่หมอมีทีมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีครูบาอาจารย์ ที่คอยเกื้อหนุนคอยสนับสนุนอยู่ แม่หมอก็คือรู้สึกว่าเราปลอดภัยเรารู้สึกเราให้เครดิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนที่เขาคอย support เราเรื่องอื่นๆแต่การใช้ชีวิตของเราในความเป็นชุลีกรเราก็ต้องใช้ มันไม่มีบุคคลอื่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทีมของเราที่เขาเป็นพลังจิตอื่นๆมาใช้กับเราไม่ เขาไม่มาทับซ้อนมันไม่ make sense มันไม่ใช่ปกติธรรมชาติของมนุษย์ ถามว่ามีเหตุการณ์แบบที่แบบว่า ทับซ้อนแบบนี้ไหมในโลกมนุษย์ใบนี้มีมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากความเชื่อ ที่เขาคิดเขาเชื่อแบบมันมีทับซ้อน จริงๆแล้วมันไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของเรากระตุ้นเราจากทรายหรือสัญญาณจากไวเบชั่นเท่านั้นเอง เขาจะมีไวเบชั่นบางอย่างที่มากระตุ้น ไวเบชั่นบางอย่างคือการแบบ เขาเรียกอะไรกระฉับกระเฉง การรู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจตรงนี้ขึ้นมานะอะไรนะมันเป็นการช่วยเหลือมันเป็นการลิงก์กันคลิกกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน support ซึ่งกันและกันจากเบื้องบนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประมาณนี้ แต่เราก็ต้องงัดเอา ตัวตนของเราพรสวรรค์ของเราออกมาใช้ ให้ได้มากที่สุดตามแบบของเราจริงๆ โดยที่ทำไปเลยว่าฉันนี่แหละใหญ่สุด ในความเป็นชุริกร ฉันก็ใหญ่สุดในความเป็นชุริกร ไม่เอาไปวัดค่ากับสิ่งใดเลย นั่นคือเครดิตที่เราจะต้องให้กับตัวเอง มันคืออิสรภาพส่วนหนึ่ง ที่เราจะได้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม บนโลกมนุษย์ใบนี้ และได้เติมเต็มส่วนที่เราจะต้องทำมากขึ้นด้วย เพราะความรู้ยังรอเราอยู่อีกเยอะ ดังนั้นคุณก็จะต้องเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน สังเกตว่าคุณมีพรสวรรค์ในเรื่องอะไร คุณมีพรสวรรค์ในเรื่องการพูด คุณไม่ได้ถูกฝึกมาให้พูดเก่ง มันพูดเก่งเองโดยอัตโนมัติ และพูดดีกว่าคนอื่นโดยอัตโนมัติ นั่นคือพรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมา และคุณจะทำมันได้ดีมากๆ เมื่อคุณปฏิบัติหรือ action เพราะประสบการณ์ของคุณจะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น และทีมของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเขาก็จะนำความรู้มาให้คุณได้พูดต่อ คุณต้องไปเรียนรู้ก่อนเพื่อที่ได้พูดต่อ คุณจะต้องไปเจอประสบการณ์ก่อน เพื่อจะได้มาสอนต่ออะไรแบบนี้ นั่นคือการทำงานร่วมกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเบื้องบนของแท้ ไม่ใช่การที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเบื้องบนมาใช้ อะไรของคุณโดยที่ คุณไม่ได้มีเครดิตเลย ชื่อของคุณคืออะไรอ่ะ คนคนนั้นจะไม่ได้มีเครดิตเลยในโลกมนุษย์ใบนี้มันไม่ใช่ มันไม่ make sense แม่หมอชื่อชุริกร แม่หมอจะต้องมั่นใจว่าฉันนี่แหละ คือคนที่จะใช้ร่างนี้ กายภาพนี้ อวตารนี้ ในคนที่ชื่อชุริกร ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือจิตของฉันนี่เอง คุณต้องเชื่อมั่นแบบนั้น เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านบอกว่า คุณจะทำมันได้มากกว่านั้น ถ้าคุณมั่นใจตัวเอง คุณจะทำประโยชน์ได้มากกว่านั้น ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องสร้างประโยชน์ให้ได้มากกว่า เท่าที่คุณ เป็นอยู่ณตอนนี้ ท่านไม่อยากให้คุณติดอะไรเลย ท่านอยากจะให้คุณให้เครดิตกับตัวเอง จงมั่นใจตัวเองเถอะ แล้วการมั่นใจตัวเอง การให้เครดิตกับตัวเอง มันคือพลัง มันคือ power ไม่มีใครเขาเชื่อเราทั้งหมด แต่มันจะมีคนที่เชื่อเรา ที่เป็นคนของเรา คุณไม่สามารถช่วยคนได้ทั้งหมดทุกคนบนโลก แต่คุณสามารถช่วยคนที่คุณมีพันธสัญญาว่าฉันจะมาช่วย ดังนั้นจงอย่าเอาสิ่งต่างๆ เข้ามาแทนที่ อย่าคิดว่าตัวเองไม่ยิ่งใหญ่พอในการช่วยเหลือผู้คน อย่าคิดว่าตัวเองไม่ยิ่งใหญ่พอที่จะทำความดี อย่าคิดว่าตัวเองไม่ยิ่งใหญ่พอที่จะสร้างพลังงานดีๆ หรือ vibration ดีๆให้กับโลกมนุษย์ใบนี้ อย่าคิดแบบนั้น เพราะถ้าคุณคิดแบบนั้น คุณจะทำความดี คุณก็เอาเครดิตของคนที่เขาดู คนอื่นจะเชื่อเข้ามาใช้ ดังนั้นมันไม่โอเคสำหรับคุณ ท่านเห็นแล้วมันไม่โอเค ท่านว่าคุณยิ่งใหญ่กว่านั้น คุณมีดีกว่านั้น มั่นใจเถอะ ถึงคุณจะชื่อ อะไรก็ตาม คุณมั่นใจในความเป็นของคุณเถอะ แล้วคุณจะเห็นความมหัศจรรย์ ความมหัศจรรย์จะรอคุณอยู่ เพราะไวเบชั่นของคุณดี ถ้าไวเบชั่นของคุณดี การเงินดี ท่านคอยเกื้อหนุนคุณอยู่เสมอ ท่านรักและห่วงคุณ ท่านคอยเกื้อหนุน ท่านอยู่เบื้องหลัง ท่านเป็น back คอยสนับสนุนคุณอยู่เสมอ เมื่อคุณมีพลังเยอะๆ ท่านก็ยิ่งหนุน ยิ่งหนุน คุณก็จะดึงสิ่งดีๆเข้ามา คือไวเบชั่นของคุณมันเขาเรียกว่ามัน อยู่ในจุดที่สูงเมื่อไหร่อ่ะ สิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาเท่านั้นนะ เมื่อนั้นน่ะ แล้วเข้ามาเยอะด้วย ไวเบชั่นบวกๆ ความมั่นใจบวกๆ ฉันสร้างประโยชน์บวกๆ แล้วรู้ได้เฉพาะตัวเองเลย ตัวเองมีความสุข ตัวเองมีความมั่นใจ ตัวเอง power เยอะมากๆเลย สิ่งดีๆจะเข้ามาแน่นอน มันคือความมหัศจรรย์ นี่คือสิ่งที่ท่านอยากจะบอก ถ้าคุณอยากได้ความมหัศจรรย์ในชีวิตนะ คุณต้องกล้าที่จะมั่นใจตัวเองก่อน และความมหัศจรรย์นั้นจะเข้ามา และคุณก็ต้องกล้าที่จะยอมรับด้วยว่าฉันจะมีความมหัศจรรย์ ชีวิตฉันต้องดี ชีวิตฉันต้องเป็นไปตามที่ฉันปรารถนา คุณต้องกล้ายอมรับตรงนั้น มั่นใจตัวเองให้มากๆ จงมั่นใจตัวเองให้มากๆ ที่แม่หมอบอกมาเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกท่านบอกว่าเธออย่าไปคิดอะไรมากเลย ไอ้แม่หมอคนนี้มันบอกอะถูกแล้ว นะ ถูกแล้ว มันบอกถูกแล้ว ตามนี้เลย พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านแรงมาก กล้องแม่หมอเบลอเลย ท่านบอกว่าถูกแล้ว ไอ้แม่หมอคนนี้มันพูดอะ มันเป็นตามนั้นแหละ เป็นตามนั้น คุณต้องปลุกไฟในตัวเองขึ้นมาให้ได้ ถ้าคุณปลุกไฟในตัวคุณขึ้นมาได้ มันคือ power มันคือพลัง มันคือการขับเคลื่อน มันคือเชื้อเพลิงในการใช้ชีวิต ดังนั้นกายภาพนี้ สิ่งที่คุณต้องทำนี้ คุณจะต้องมีเชื้อเพลิง คุณจะต้องมีพลังงานในการขับเคลื่อน และพลังงานนั้นมาจากตรงไหน ก็มาจากที่ตัวของคุณ ที่ใจของคุณ ที่จิตของคุณ ครูบาอาจารย์ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านอยากจะบอกว่าจงปลุกพลังในตัวเองขึ้นมาให้ได้ นั่นคือสิ่งที่จำเป็นที่สุด นั่นคือสิ่งที่คุณควรที่จะทำที่สุดในตอนนี้ มันคือสิ่งที่จะพาคุณเข้าไปสู่จุดที่ ใช่ ที่สุด ถูกใจที่สุด มัน work ที่สุด แล้วมันเป็นฐานของคุณจริงๆที่สุด เพราะไพ่ใบนี้ออกมา2ครั้งอ่ะ ไพ่ฐานบุญอ่ะ สิ่งที่คุณทำอ่ะ คุณต้องมั่นใจในตัวเอง ว่าคุณนี่แหละเป็นคนทำ คุณนี่แหละเป็นคนที่อาสามาทำ และคุณก็จะทำมันให้เต็มที่ คุณมีเมตตา คุณมีจิตใจที่ดี ก็จงให้เครดิตกับตัวเองเถอะ นะว่าฉันเป็นคนที่มีเมตตา ฉันเป็นคนที่มีจิตใจดี ฉันก็เป็นจิตที่ไม่ธรรมดา ฉันก็เป็นจิตดวงหนึ่งที่ผ่องใสประภัสสรเหมือนจิต ไม่รู้กี่ล้าน กี่คือนับไม่ถ้วนหรอกทั่วจักรวาลแห่งนี้ คุณก็เป็นหนึ่ง ในดวงจิตที่ทรงคุณค่าเหมือนกัน สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านอยากจะบอก เลยก็คือว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ ให้เครดิตกับตัวเองให้เต็มที่ แล้วก็มีความสุขมีความสบายใจกับการทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ มันคือพลังงานที่จะทำให้คุณได้ขับเคลื่อนการใช้ชีวิตของคุณทำให้คุณได้ขับเคลื่อนภารกิจของคุณได้ตามแบบตรงแบบตามที่คุณต้องการนะคะ ก็วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ยังไงแม่หมอก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำช่องให้กับแม่หมอด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ให้แม่หมอด้วยสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบฟังแล้วมันถูกอกถูกใจเหลือเกิน นั่นคือกำลังใจที่เรามีให้กันและกัน เราจริงๆแม่หมออยากให้เพื่อนๆทุกคนอ่ะมีความสุขในการใช้ชีวิตนะเอาจริงๆเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะบางคลิปบางวันบางพลังงานก็ไปแนวนึงบางพลังงานก็ไปอีกแนวนึงแม่หมอก็หวังอย่างยิ่งว่าแม่หมอจะสามารถช่วยเพื่อนๆหลายๆคน ที่มีปัญหาในแนวนี้แนวนี้แตกต่างกันออกไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเราจะทำได้นะคะแม่หมอก็ขอส่งพลังใจพลังกายให้กับพวกคุณด้วยแล้วก็อยากให้พวกคุณมีความสุขแล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดเติบโตไปด้วยกันกับช่องของแม่หมอนะคะขอบคุณมากค่ะ